I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear me loud, man, I'm winning. Yeah, Charlie Sheen will be grinning. These ladies know that I'm sinning, and this is just the beginning. I'm closing in the ninth inning, there ain't no point in resisting. Living life like a dream, live it right, that's the thing. Every night, got a team, I've been tied to the scene. Out on stage, here I'm scream, okay, this a dream, and I pray as a team. One day it'll be me. If I want it, then I get it. Head down, don't regret it. Push myself to the limit. If I play it, then I win it. I'm just saying, I'm just
อาริกาโตโกไซสมัตนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ Bigmass Gamer นะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับเจ้า Nakroth คุงนะครับ Nakroth เป็นตัวละครที่ว่องไวนะครับใช้ skill play ว่องไวมากนะครับ patch ปัจจุบันนี้นะครับจะสังเกตว่านะครับเอ่อตัวละคร creep นะครับจะเดินไปเลยป้อมนิดนึงนะครับ สไลด์ไปแล้ว monster ฟ้าก็จะเกิดพอดีนะครับ แต่ patch เก่านะครับ ก็ creep จะเดินชนกันอยู่แล้วนะครับ ถึงจะ monster ถึงจะเกิดนะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นการปรับใหม่ของ patch นี้นะครับผม patch ปัจจุบันนี้นะเออ season นี้ ก็เรา buff ฟ้าเสร็จเราก็ไปต่อ buff แดงฝั่งตรงข้ามนะครับ เกมนี้ครับจะเราจะสู้กับทาชิป่านะครับ ทีแรกผมก็ว่าหยานป่านะ เออ ทีแรกแบบเฮ้ยหยานป่าแน่ๆเลย เกมนี้คือแบบเอาไปเอามาเอ้าเฮ้ยทาชิป่านี่หว่าเฮ้ยหวานหมูเลยนี่อะไรแบบนี้โอ้โหบอกเลยว่าหวานหอมนะครับ เกมนี้ อืมถ้าเราสู้กับหยานเอ่อหยานฟาร์มนะครับ อุ้ย เฮ้ย เดี๋ยวนะ เอ้ย เห็นเหรอ รู้เหรอ เฮ้ย เดี๋ยวนะ รู้ได้ไง อุ้ยเกือบตาย อุ้ยเกือบตาย ถ้าตีธรรมดาคือตายแล้วนะเมื่อกี้ ตายสิ โอ้ เกือบ เกือบเดทแล้ว เกือบตายอ่ะเอ่อช่วงต้นเกมนะครับ เราพยายามที่จะฟาร์มให้ครบทุกตัวนะครับ creep ครบทุกตัวนะครับ เพื่อจะเราจะได้ตังค์แล้วก็เมื่อฟาร์มเสร็จเราก็อาจจะไปแท็กกลางก็ได้ แต่ว่าเพื่อนมีอยู่แล้วเราก็จะไม่ต้องไม่จำเป็นต้องไปแท็กก็ได้นะครับ เราก็จะมาฟาร์มต่อเลยนะ ไหลลงเลนล่างเนี่ยครับผม อืมใน patch ปัจจุบันนี้นะครับ ก็มันมีอะไรปรับค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะครับผมหนึ่งเลยคือเรารู้นะครับว่า creep มันเกิดไวขึ้นประมาณเอ่อสองวินะครับ monster นะครับ monster ป่ามันเกิดไวขึ้นประมาณสองวินะครับ <coughs> แล้วก็ patch patch นี้นะครับมันปรับเอ่อตัวละครใหม่ แล้วก็ตัวละครเก่าๆด้วยนะครับ ตัวละครใหม่ก็เอ่อมิแจนนะครับที่เข้ามาใหม่นะครับ ก็ตัวละครเก่าที่โดน nerf แล้วก็โดนปรับใหม่ให้สมดุลขึ้นก็จะเป็นในส่วนของเอ่อตัวอะไรนะ เอ่อที่ที่เห็นเห็นนะก็คือเอ่อ ตัว เอเลนนะครับเอเลน skill หนึ่งของมันนะครับ มันจะวิ่งได้แล้วนะครับ มันจะเดินได้แล้วนะครับ ฟันฟันไปแล้วก็เดินได้นะครับ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้เห็น buff ฟ้า <laughs> ไม่มี โอ้โห ให้ตายสิ เมื่อกี้ดู minimap ว่าไอเห็นเห็นไอ แพนด้าเดินมานะ แต่ว่าไม่มีฟ้า โอ้โห buff ฟ้าจะเกิดหนึ่งนาทีอะให้ตายสิ หนึ่งนาที โอเค ยังมีฮิว ยังมีฮิวกับเลนอยู่ เราได้อยู่ พอได้อยู่ มี mana อยู่ตอนนี้ ไม่มีอะไรทำแล้วอ่ะตอนนี้ <laughs> ไม่มีคลิปให้ฟาร์ม โอเค รอเล่นกับเพื่อนนะครับ อุ้ย อุ้ยเจ็บว่ะ โอ้โห ทอน ทอน ทอนตัวยิงหลังดีมากนะครับ ระวังคิกซี่นะ คิกซี่มัน โอ้โห ว่าแล้ว โอ้ยคิกซี่อย่างตึงอ่ะ อะไรครับเนี่ยเก็บสองตัว double kill เลย เดี๋ยวนะ เฮ้ย ฟาร์มเฮ้ยหยานมาได้ไง ขนาดผม อุ้ย ขนาดผมไอ เลี้ยงหลบเลยนะ ไม่ตายสิ มันมาได้ไงวะ เออ อืม พยายามฟาร์มไปเรื่อยนะครับ แล้วก็ช่วยเพื่อนบ้างนะ ในเวลาที่สำคัญนะครับ คิกซี่หรอ เฮ้ย มีเพื่อน มีเพื่อนมาต่อ สวยครับ สวยครับ เมื่อกี้ เมื่อกี้นึกว่าจะไม่มี จะไม่มีใครเล่นต่อนะ โอ้โห หยานอย่างตึงอ่ะ โอ้โห คิกซี่ก็ว่าตึงแล้ว หยานก็ตึงเหมือนกันเนี่ย นี่ว่า โอ้โห โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห โดนตบบ้องหูเข้าไป เออ ดึงสวยครับ จังหวะนี้อันโอ้ย โอ้ย เยอะว่ะ โอ้ ไม่น่ากด ulti เลยครับ เสียจังหวะมากเลย อย่าโอ้เลนกลาง อย่านะ อย่านะ ยังไงซิครับ อือหือ skill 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 วิ่งเขาเยอะนะ skill วิ่งเขาเยอะ <laughs> โอ้ยมา มันเปิดติมาเลยว่ะ ยังไงอุ้ยเดี๋ยวนะฟิกเกอร์ เอ้า แล้วนี่ก็วิ่งเข้าไปหา <laughs> เฮ้ย จะตึงเกินไปเนี่ย จะตึงเกินไปไหม เอายังไงครับ จังหวะนี้ เออ ต้นไม้ของพ่อ โอ้ยตีไม่เข้าเลยว่ะ ไม่เอาดีกว่า โอ้โห มันตีไม่เข้าอ่ะ โอ้โห ดูดี ไม่เอา ไม่เอา ถอย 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 ไม่เอาดีกว่าเพื่อน อืม เฮ้ย เดี๋ยวนะว่าตายเหรอเมื่อกี้อ่ะ โดนฮิกซี่คิวอ่ะ เฮ้ย เกินไปไหมคิกซี่ โอ้โห งัดไม่โดนนะ งัดไม่ถึง ไกลเกิน เหมือนมันรู้ว่าเราจะมานะ อุ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ คาเฟนี่ คาเฟนี่ โอ้โห เรียบร้อยแล้วแหละ อื้อหือ ให้ตายสิ คือแบบ โอ้ my goodness อะไรวะเนี่ย เอ้า เดี๋ยวนะ จะเล่นด้วยหรอ เดี๋ยวรอ skill ผม cooldown แป๊บหนึ่งนะ เออ ตีมา เออ ยังไง บล็อกการโจมตีพอดีนะครับ ต่างคนต่างใช้ตีเรียบร้อย โอ้โห บอกแล้ว อย่าห้าวนะครับ อย่าห้าวน้องๆ อย่าห้าว โห เหมือนว่า แพนด้าจะสู้กับหยานอยู่นะ แต่วันนี้ไปเสริม โอ้โห ฟาร์มเขาก็มาพอดีนะครับ จังหวะนี้โดนแพนด้าเข่งหัวเข้าไปนะครับ โอ้โห แพนด้ากดแช่แข็งไม่ทันในวันนี้หลบเข้าไปทางหลังนะครับ แต่ว่าผมเข้าไปฟันนะครับ ผมรับช่วงต่อเองจังหวะนี้ยังไงสแลชปาดเรียบร้อยครับ จังหวะนี้ <laughs> โอเค เลือดน้อยกลับบ้านไปเลย เรามี rune ดูดเลือดนะครับ เราใส่ rune ดูดเลือดมาเป็น rune ดูดเลือด สิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยนะ อ่าอันนี้จะทำให้ Nakroth นะครับ ดูดเลือดแบบไม่ต้องกลับบ้านได้นะครับ อืม โอ้โห ว่าแล้ว เออ ไม่ได้ กูไม่ได้ พวกมึงเนี่ย โอ้โห toxic จัด ไอ้สัส ระบับ ระบับผักตูเฉย โอ้ ดูดีสกอร์ สามหนึ่งห้า โอ้โห assist เยอะกว่า kill แล้วตอนนี้อ่ะ การเล่นฟาร์มนะครับ เรา มันก็มีอะไรให้ทำเยอะนะครับ หน้าที่ฟาร์มนะครับ ในส่วนหลักๆก็คือการฟาร์มนะครับ ให้ทีมเกิดแล้วก็มีตังค์มีของนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งสำคัญเลยครับ ก็คือ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อะไรของคุณครับนี่ไอ้หลบ skill ulti skill หนึ่งงัด skill หนึ่งอีก โอ้โห เรียบร้อยว่า ตาย เลนกลางมันจะบวกกันเยอะเกินไปแล้วนะ เราเอาคลิปเลนล่างเลยก็ได้นะ อุ้ย อุ้ย เดี๋ยวนะ มาเหมือนรู้อีกแล้ว จะทำทรงตึงเกินไปไหมเนี่ยวัยรุ่น โอ้โห skill หนึ่งปาด โอ้ยไม่โดน เฮ้ย เราไม่ได้ปาดนี่หว่า หรือปาดแล้ว ทำไมมันโดน มันโดนป้อมหรือว่าโดน โดน carry วะ มันไม่แตกเหรอ เฮ้ย โอ้ย หยาน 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 รัด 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 รัดเลยครับ รัดเลย เดี๋ยวผมรัดอีก เรียบร้อยแล้วแลน หยานเรียบร้อยแล้วครับ โอเค ดูครับจังหวะนี้ อืม แพนด้าจะสู้ แต่ว่า เออ ทาชิมา โอ้โห โดนที่ผม เออ ยังไง โอ้ย ฟิกเกอร์เข้ามาตบ <laughs> เกินไปครับเนี่ย โอ้ย เดี๋ยวนะ เฮ้ย มาจากไหน อืม อุ้ย แก๊ก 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 เราโดนวะ เราต้องล้วงตัว carry เราต้องเล่นกับตัวบางนะครับ ถึงจะนั่นได้นะครับ เอ้า โอ้โห คือเราก็บางเหมือนกัน <laughs> ไม่ตายสิ โอ้โห โอ้ย ดู ดูสวย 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 ไป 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 จังหวะนี้ ไป ไป ไปเลยครับ ไปเลย อู้ เรียบร้อยนะครับ ซี่ จังหวะนี้เราพอแล้ว เราพอแล้ว เราเล่น เราเล่นเยอะแล้วนะครับ ให้เพื่อนเราเล่นต่อเลย อ่า ต้นไม้ไม่น่ารอดนะ เรียบร้อย โอ้ย หยาน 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 ไปช่วยหยาน สวยครับ อันติ อันติ ไปเลย skill สอง skill สอง เอ้า skill สองไม่ติด เฮ้ย ทำโห ยังไงครับ ทาชิอยู่ตัวคนเดียว จังหวะนี้ ยังไงครับ เออ ทาชิ จะมาเหรอ ulti เอ้า เดี๋ยว <laughs> นึกว่าจะเข้ามา วิ่งหนีเหรอ โอ้ โดนแพนด้าดักหน้า จังหวะนี้ ทาชิพยายามจะหนีอย่างสุดชีวิต แต่ว่า ยังไง โอ้โห อ๋อ เดี๋ยว <laughs> ผมไม่ได้คิว ยังไงครับเลนกลาง เออ โอ้ย ปาดไปชิดเดียวนะครับ ถึงกับครึ่งหลอด ผมก็ครึ่งหลอดเหมือนกันนะ <laughs> โอ้ เดี๋ยวนะ โอ้โห assist ผมเยอะมากเลย เก้า นะครับ เยอะกว่าคิว คิวไปแล้วนะครับ ตอนนี้ ยังไงครับ หยานพยายามจะขึ้นมา ยังไงผมพยายามจะดัก เออ ยังไง หยานขึ้นไปเลนกลางครับ แพนด้าระวังนะ อุ้ย แพนด้าโดนครับ แพนด้าโดน จังหวะนี้ ยังไง เออ ดูเหมือนว่ากลางจะ ถ้าเราเล่นกลางไปมันจะเสียเวลานะครับ เราจะออกตัวมาแยกดันเลยนะครับผม เพื่อทำประโยชน์ต่อทีมนะ อ่า มันจะเสียเวลานะครับ ถ้าเราไปยืนอยู่เลนกลางนะครับผม เมื่อเราเสร็จแล้วนะครับ เสร็จภารกิจของเรานะครับ เคลียร์ wave เคลียร์อะไรเสร็จแล้วก็ลงไปช่วยเพื่อนนะครับผม พยายามหาจังหวะที่จะล้วงเข้าไปหา carry นะครับ ตัวบางนะครับ อ่า พยายามหาจังหวะนะครับ ถ้ามีจังหวะก็เข้าไปล้วงเลยนะ เอ๊บ เอ้า เดี๋ยวนะ เฮ้ย กดแช่แข็งเหรอ เหมือนรู้เหรอ โอ้โห เดี๋ยวนะ skill หนึ่งกดพลาด อืม ไม่น่าเลย อ๋อ เฟรนเลทูธผมมาแล้วยังไง ตอนนี้ก็อยู่ในช่วง สิบห้า นะครับผม สิบห้า นาทีแล้วนะครับ อืม เพื่อน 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 มาเอาหน่อย มาเอาหน่อย แทงไปไหนครับ โอ้ย เออ แทง แทงโซนอยู่แต่ว่ามันไม่มาช่วยเลย โอ้โห ขอบคุณครับ คาเฟนี่ที่มาช่วย แต่ผมก็เราจะตายแล้ว โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ ขอกลับแป๊บ อืม ดู เดี๋ยวนะ คิกซี่ คิกซี่ คิกซี่อยู่ สวยครับ คิกซี่แตก โอ้ย อือหือ โอ้ย เยอะว่ะ ตรงนี้เยอะ โอ้ โอ้ เลือด เลือด เลือดผมลดไปเยอะแล้ว โอ้ยนัวเล่นไม่ค่อยได้เยอะแต่ว่าจะตายเฮ้ยถอยเฮ้ย โอ้โหโดนแค่ปลายดาบ นิดเดียว เอออย่า toxic อย่า toxic ครับต้นไม้ ให้แกกันหน่อย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเราต้องหลบออกจากถั่วนะครับ ฝนหลวงอะไรประมาณนั้น <laughs> เฮ้ยมีเพื่อนมาช่วยมีทาชิมีทาชิถอยก่อนถอยก่อน อย่าเล่นเยอะเอ้าเพื่อนโดนแล้วเพื่อนโดนแล้ว เราเล่นกับทาชิเอ้ากูไม่อยากเล่นกับคุณทาชิเออ สวยทาชิเกิดแป๊บนึง เออ นี่หรอฝนหลวงไม่เลียวเฮียอะไรเนี่ย <laughs> toxic อะไรปานนั้น ว่าแต่หยานหยานหยานอยู่ไหนอะตอนนี้หยานนะ หยานอยู่ไหนวะ ยายหยานหายจาก map แล้ว ยังไงฝนหลวง เออพยายามงัดหมด skill แล้วงัดขึ้นยังไงตามครับ โอ้โหโดนโอ้โหผมโดนตบบ้องหูไปเลือดลดเป็นครึ่งหลอดเลยหรอ เกินไปปะเนี่ยนี่คือ tank tank จะฆ่า assassin ได้ให้ตายสิโอ้โห เล่นได้ยากนะ มันต้องเล่นกับอ่า เราต้องออกของเป็น Spear of Longinus นะถ้าแบบ เจอพวกแท้งหนาๆแบบนี้นะจะได้ลดเกาะ แท้งนะครับลงไปห้าสิบหน่วยนะเออ โอ้ยโอ้ยโอ้โหปาดไม่ถึง ปาดได้แค่ตัวหยานวะ เลนกลางเลนล่าง อย่านะ โอ้โห นิดเดียว เราต้องออกเป็นเกาะเกิดแล้วนะฮะแล้วก็ยังไง เคี้ยวมาเลยครับตามเลย จังหวะนี้ยังไงครับ เหมือนจะนัวบทเหมือนจะบวกกันนะครับจังหวะนี้ผมสไลด์ไปเรียบร้อย หยานพยายามจะเข้าหลังแต่ว่า ulti ไปนะครับหยานนอนลงไปแดนแล้วก็เกิดใหม่ยังไงเรียบร้อยนะครับอีกทีหนึ่งนะฮะ แต่ผมไม่ได้ kill อีกแล้ว <laughs> คือแบบตอนนี้ assist ผมอยู่ที่สิบห้านะครับผมโอ้โหโคตรเยอะ <laughs> นี่กูเล่นฟาร์มจริงไหมเนี่ยโอ้โหหรือว่ากูเล่น sup อะไรจะขนาดนั้น ยังไงซีเอ้ยถึงกับ flicker เข้ามาตบยังไงผมพยายามเล่นกับทอนนะครับอุ้ยยิงโคตรแรงยังไงโอ้โหผมปาดแรงเหมือนกันนะครับทอนกับตายแล้วผมใครก็เกิดออกเคียวยังไงแก๊กดึงนะผมปาดทีหนึ่งแล้วก็ต้นไม้โอ้ต้นไม้ผลักมาได้ยังไง โอ้ my goodness ยังไงเพื่อนครับเพื่อนพยายามตีแพนด้าพยายามจะหลบ skill นะครับโอ้โหบอกไปเลยว่าแพนด้า เออมีคาเฟนี่มาตีช่วยนะครับเกมนี้จึงได้ victory มานะครับก็โอเค <laughs> ก็จะจบได้นะครับผม โอ้โหครับดูมันว่านะครับ Nakroth จะทำความเสียหายได้เยอะมากนะครับผมโอ้ความเสียหาย Nakroth ที่ได้รับนะครับหนึ่งแสนเจ็ดเก้า what the fuck หนึ่งแสนเจ็ดเก้าโคตรเยอะนะครับโอ้โหเยอะกว่าแพนด้าเยอะกว่า carry เยอะกว่า mage อีกโอ้โหบอกไว้เลยว่าเยอะที่สุดในเกมนะครับแต่ว่าสถิตินะครับ แพนด้า kill ตั้งสิบหกตัวแต่ผม assist สิบห้าโอ้โห โคตรสุดนะครับเกมนี้ทำเป็นตัว damage หลักของทีมนะครับไม่ ไม่น่าเชื่อเลยครับ Nakroth จะทำความเสียหายได้เยอะขนาดนี้ครับโอ้โอเคครับสำหรับใครนะครับที่ชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดดิ่งให้กันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรนั้นก็ติดตามตอนต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผมบ๊ายบายจ้าทุกคนครับ